อย่าลืมนะครับ ใครที่มา Amazing Dinosaur ไอ้ขอขอเชื่องช่วงเดือนตุลาคมนะครับ ตุลาคม พฤศจิกายน ธันวาคม และมกราคม จะมีการแสดงโชว์นะครับ วันละสี่รอบเสาร์อาทิตย์ และวันหยุดนักขัตฤกษ์นะฮะที่ลานแห่งนี้เลยครับลานอันยิ่งใหญ่ของเรานะครับ รอ เดี๋ยวเราจะให้คนให้กำลังใจพี่มด
เปลี่ยน
ฟาโรห์เรียกอนูบิส
ทราบแล้วเปลี่ยน
กำลังจะตอบมาแล้วเขากำลังจะตอบมาแล้ว
อนุ อะไรวะทำไมเงียบวะ
รอเขาตอบกำลัง
พี่โกอย่าเล่นมั่วระวังจุกคืนนี้เดี๋ยว
อันนี้ก็เริ่มอันที่สองแล้วนะครับ ปุ้ยของเราเราต้องช่วย จอดเราต้องจะยึดมัน ปุ้ยทำไว้ เหยียบมุมไว้ก่อน โอเคอันที่สอง เริ่ม ก็คือแผนเราก็จะคล้องไว้ก่อนนะครับพี่ปุ้ยใช่ไหม พอขึ้นอันที่สองได้เดี๋ยวอันที่สามก็จะตามมาเอง